อ่าโยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ แอดออฟเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม Seven Knights Re:BIRTH กันต่อคุณผู้ชมนะครับในคลิปนี้ลุยกันต่อกับอารีนามามันนะครับนี่ตอนนี้ก็รีสัปดาห์มาเรียบร้อยนะผมโดนเปิดก่อนได้เปรียบไปแล้วครับสอง lose เบาๆอ่ะก็แต้มเพิ่งรีสัปดาห์มาพอดีนะครับแล้วก็ในวันนี้ผมจะมากึ่งกึ่ง test โค้ชไปในตัวเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวโคแยกนะครับก็ถือว่ามาทำทีม speed กายภาพกันสักทีนะครับโอ้โหห่างหายไปนานจากประเทศนะไปเป็นทีมเวททีมถึกมากมายกว่าจะกลับมาทีมกายภาพได้นะครับบอกเลยว่ารอตั้งนานนะครับอ่ะโอเคผมก็กดโค้ชสองดาวมากับทีม speed กายภาพ สี่ร้อยเพิ่งรีสัปดาห์มาจะลุ้นแค่ไหนไปดูกันครับผม let's go Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปีแจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ก่อนจะไปดูกันมันๆนะครับขออนุญาตตามธรรมเนียมก่อนแล้วกันนะครับมาแนะนำ skill แล้วก็ของสวมใส่ของทีม line up ที่ผมใช้นิดนึงนะครับก็ถือว่าควบรวมไปเลยครับกับโค้ชตัวใหม่นะครับที่ผมจะมาลองในวันนี้นะครับเป็นสายกายภาพดาบแดงมาเลยนะครับก็สามารถลงทีม พี วี พี speed กายภาพได้ทันทีนะครับนี่ผม speed สี่ร้อยทำมานะครับอาจจะไม่ได้แรงมากในคลิปนี้เพราะว่าผมเน้น speed ขึ้นมาเนาะอ่ะก็ดูเพลินๆแล้วกันนะครับสองดาวเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะอ่ะเริ่มที่ skill ตีธรรมดาโค้ชเนี่ยตีปกติสองเป้าเหมือนยอนฮีเลยที่อัพสองดาวมานะครับผมก็เลยใส่เป็นประดับจำพวกประเภทติดสถานะไว้ด้วยนะครับเผื่อได้ลุ้นไงเออมันตีสองแปะนะครับจะได้แบบมีคนเผลอติด ซี ซี นะครับได้เยอะเป้าขึ้นด้วยนะครับก็อัพไปไม่มีอะไรมากแค่ตีแรงขึ้นนิดหน่อยนั่นเองนะครับต่อมา skill ล่างนะครับทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านไม่มีไม่มีอย่าต่อเองตีศัตรูสี่เป้านะครับสอง hit hit ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมกายภาพนะครับและแต่ละฮิตเนี่ยมีโอกาสติดเอฟเฟกต์ระเบิดเป็น debuff บนหัวศัตรูด้วยนะครับซึ่งระเบิดเนี่ยเป็น skill debuff signature ของโค้ชเลยเป็นตัวแรกตัวเดียวที่มีในตอนนี้แล้วก็ combo กับ skill บนล่างของตัวเองได้นะครับระเบิดเนี่ยถ้าเกิดเราตีเข้าไปตามจำนวนครั้งที่ระบุนะครับระเบิดจะปะทุระเบิดตุ้มแล้วก็ทำ damage นะครับไม่สนป้องกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะติดอัมพาตด้วยแล้วก็ damage ไม่สน defense นี้นะครับจะไม่สน defense อยู่ที่ fix หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้พี่แมทเอซิดควอเทสแล้วบอกว่าเขาแปลผิดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเร่ง turn ก่อนนะครับแล้วก็จะมีโอกาสมอบอัมพาตเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไป test แล้วก็จริงเพราะว่าอัมพาตเนี่ยมันไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออมันระเบิดไปก็เป็น damage นะครับแล้วก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะก็มีโอกาสติดชาด้วยตัวนี้นะครับก็จะมี damage ตามมารวมถึงโอกาสการติดสถานะด้วยนะครับบอกเลยว่าแจ่มมากเมื่อกี้ผมพูดระเบิดติดกันสามทีป่ะเข้าใจใช่ไหมอัพ skill ล่างเรียบร้อยเนี่ยก็คือเพิ่มตัวของ damage แล้วก็อัตราการติดระเบิดนะครับให้มากขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมนะครับนี่คือ skill ล่างก็ผมจะใช้เปิดก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย skill บนเป็นไงเจ๋งปะ cooldown นานโคตรนะครับหนึ่งร้อยสี่วินะครับอันนี้เป็น damage ทุกตัวแล้วนะครับทั้งหมดทุกเป้าห้าเป้าเลย damage หนึ่งฮิต หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกายภาพนะครับระเบิดแปะอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการบังคับระเบิดปะทุด้วยนะครับแถมยังมีหักดาบเนาะลดโจมตีทั้งหมดนะครับอัตราต่อเนื่องสาม turn ด้วยกันนะครับอัพ skill ก็ damage แรงขึ้นแล้วก็หักดาบมากขึ้นนะครับอันนี้เหมือนเดิมเลยตีหนึ่งฮิตทั้งหมดหมู่โอกาสแปะระเบิดทุกอย่างเหมือน skill ล่างเป๊ะแต่จะมีเอฟเฟกต์ตัวระเบิดทำลายล้างด้วยอันนี้ก็คือระเบิดที่แปะอยู่บนหัวศัตรูทั้งหมดนะครับจะถูกบังคับเหมือน detonate ระเบิดตึ้มขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ทำ damage ทันทีไม่ต้องมานั่งรอจำนวนฮิตอะไรมากมายแล้วนะครับเออก็ยิ่งระเบิดแปะบนหัวเยอะเนี่ยก็ยิ่ง damage แรงนั่นเองคุณผู้ชมก็ลุ้นเอานะครับว่า skill ล่างบนแล้วแปะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลุ้นติดชาต่อด้วยนะเป็น damage ที่กวนประสาทปวดมากคุณผู้ชมแล้วก็จะมีหักดาบตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราเบาลงด้วยและ passive นะครับมือปืนพเนจรตัวนี้จะมีการพรางตาหรือว่าอำพรางนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีหนึ่งเป้านะครับเสมือนเรเมื่อก่อนที่มันล่องหนหายตัวจางๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ damage ที่ฉิวเฉียดมาเนี่ยนะครับจะพลาดเป้าอย่างแน่นอนก็คือ skill หมู่ก็ตีไม่โดน skill เดี่ยวก็ล็อกไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีศัตรูที่จะโจมตีอื่นแล้วเนี่ยพรางตาก็จะหายไปอารมณ์ว่าเพื่อนตายหมดแล้วข้างหน้าสี่ตัวอะไรเงี้ยเหลือโค้ชตัวเดียวมันก็จะหลุดออกมาจากพรางตาก็ตกเป็นเป้าได้ตอนจบนั่นเองคุณผู้ชมนะครับอ่ะถือว่าแจ่มมากเลยก็เป็น skill เอาตัวรอดที่ดีนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีตามสัดส่วนของความเร็วด้วยอันนี้นะครับทุกๆเจ็ด speed เนี่ยจะเพิ่มโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบอัพ skill passive เข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็น max cap ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โจมตีแปลว่าตรงเนี้ยอัพปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสิบเอ็ด stack แปลว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ตัว max cap ของการ boost speed แล้วได้โจมตีฟรีเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องทำ speed เนี่ยสิบเอ็ด stack ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด หน่วยนะครับถ้าคุณผู้ชมทำโค้ดเนี่ย speed เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยจะได้โจมตีฟรีเลย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เพื่อไป boost damage ของระเบิดแล้วก็พวก damage พื้นฐานเหล่านี้ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะถือว่าแจ่มเช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยชัดเลยไหมโค้กายภาพ speed แน่นอนนะครับมี passive ตีแรงตาม speed ด้วยแล้วก็มี passive อำนาจแต่ผมขอข้ามไปก่อนเพราะว่าเนี่ยผมปลดสองมานะครับแล้วก็เพิ่มเข้าเป้าต่อเนื่องให้กับทีม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไงมีตัว boost ของสถานะด้วยนะครับใครที่เล่นแบบพวกเดลโลนไอรีพวกนี้เออบอกเลยว่าแจ่มเพราะว่าสายกายภาพเนี่ยเขาจะไม่ได้มีสถานะผิดปกติมากเหมือนทีมเวทนะครับเวทนี่คือโอ้โหมีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีทุกตัวเวอร์มากนะครับอันนี้ก็ถือว่ามาช่วยเสริม ซี ซี ทีมกายภาพได้เป็นอย่างดีด้วยแถม boost เข้าเป้าได้ด้วยนั่นเองอันนี้คืออัปเกรดแล้วนะอ่ะกินถิ่น skill นะครับขึ้นเม็ดเขียวเรียบร้อยเนี่ยก็ได้เข้าเป้าสามสิบสี่แล้วก็สิบเอ็ด stack speed ตัวนี้เพื่อเพิ่มโจมตีนั่นเองนะครับทีนี้ตัว passive เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับปลดสองปลดหกเนี่ยอยู่ที่ passive ล้วนๆเลยนะครับไม่ได้ไปเสริม skill ล่าง skill บนอย่างใดครับแปะระเบิดจบๆแค่นั้นเมื่อปลดสองนะครับจะได้ passive อำนาจมาช่วยในการยื้อชีวิตให้โคได้มากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอำนาจเนี่ยเมื่อเลือดเหลือหนึ่งนะครับจะได้ตัวของโล่เลือดเทียมขึ้นมานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพผู้ได้นะครับเหมือนใครเหมือน S นั่นเองคุณผู้ชมนะครับ S เน่เนี่ยพอจะตายเลือดหนึ่งปุ๊บโล่ขาวเด้งขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับ scaling ตามโจมตีกายภาพเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะก็ทำให้โคเนี่ยมีโอกาสตายยากขึ้นด้วยนะครับหลังจากที่มันโดน damage เข้าไปเนาะแล้วก็ปลดหก damage โคเนี่ยจะหนักขึ้นอีกแปะระเบิดนะครับระเบิดวนรัวๆเลยเพราะว่าเมื่อศัตรูตายนะครับจะลด cooldown skill โคลง ยี่สิบสาม วินาทีนะครับวนแปะระเบิดบนล่างรัวๆมันเกินแล้วถ้าเกิดติด ซี ซี วน loop ระเบิดป้อแปะเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าลำอยู่คนเดียวเพลินๆเลยคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็ทำให้โคเนี่ยรำ skill วนได้บ่อยมากขึ้นด้วยสามารถเอาไปใช้พวก monster หลาย wave อย่างลงหอเงี้ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเออมอนมีห้าตัวสาม wave โอ้โหลด cooldown กันมันๆ damage เบิ่มๆเลยอันนี้ก็ ถ้าเกิดใครอยากเล่นโค้ชนะครับแนะนำว่าให้ทำสองไว้เพื่อเพิ่มเลือดเทียมมาก่อนตายทีนึงนะครับใครอยากจะให้ damage โค้ชจัดเนี่ยปลดหกได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือ skill โค้ชนะครับทั้งสี่อันนั่นเองครับก็เป็นตัวแปะระเบิด speed ที่กายภาพไม่ควรมองข้ามมากๆเซตเนี่ยผมใส่เป็นเซต damage นะครับปลาไหลสี่อันเพื่อที่จะได้ตัวของ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ option ที่เหลือเนี่ยผมจะเน้นพวกเข้าเป้าแล้วก็โจมตีแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจะเน้น speed นั่นเองนะครับสิบสอง สิบหกเนี่ยใส่ไปเลยรัวๆคุณผู้ชมนะครับเพื่อทำให้โค้ชเนี่ยได้ stack ตัวของโจมตีตาม speed นะครับรวมถึงการ boost ทีมกายภาพเนี่ยให้มันได้ออกก่อนด้วยอันนี้บางอันผมก็ใส่เลือดไปนะครับอาจจะไม่ได้ตีแรงมากมายก็ถือว่าใช้ passive effect คุ้มๆนั่นเองนะครับอัด speed ไปอยู่ที่สี่ร้อยให้กับทีมที่เหลือเนี่ยผมก็ใส่เป็น speed ผสมผสมไปนะครับอย่างฝ้ายเนี่ยผมก็ใส่เป็นหนึ่งโจมสองโจมนะครับแล้วก็มีหนึ่ง defense หนึ่งโจมนั่นเองนะครับเพื่ออัด speed เข้าไปเนาะอันนี้ผมจะเน้น speed เป็นหลักฝ้าย speed เจ็ดสิบสามนั่นเองนะครับตัวอื่นผมจะไม่ลงลึกมากเพราะว่าหลักๆเน้น speed นะครับแล้วก็ไอรีนผมใส่เป็นเซตสี่หมอผีนะครับเพื่อทำให้การช็อตเนี่ยติดมากขึ้นนะครับอัตราปรับใช้ตัวของสถานะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าเป้าอีกสามสิบห้านั่นเองนะครับแล้วก็อัด speed เหมือนเดิมไอรีน speed แปดสิบห้านะครับต่อไปเอสเตเน่เนี่ยผมใส่มั่วๆซั่วๆเลยนะครับเป็นสองจุดอ่อนสองบล็อกไปเรื่อยเลยแต่ว่าเอสได้ speed แปดสิบเก้านะครับอันนี้ก็หนักๆเลยแล้วก็ปาแท้เอามาช่วยเร่ง turn เติม damage เจาะทะลุนะครับ speed เจ็ดสิบสามใส่เซตสี่อ่อนนั่นเองนะครับอันนี้คือที่ผมทำได้แล้วก็สุดท้ายอีกาใส่น้องโครในการเพิ่มโจมตีอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าโครเนี่ยผมทำ cri ไม่ไหวนะครับอัด speed เยอะก็ถือว่าเพิ่มโจมตีดิบๆไปเลยก็ได้เพื่อช่วยเพิ่ม damage ระเบิดนะครับแล้วก็ภาพรวมของทีมด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้าย skill จองนะครับผมใช้เป็นไอรีนบนเปิดก่อนเพื่อลุ้นให้ติดช็อตนั่นเองนะครับถ้าเจอ speed ด้วยกันเนี่ยก็เปิดก่อนอาจจะได้ปูดเพราะว่า skill combo เขาเนี่ยก็อาจจะถูกตัดได้ถ้าเกิดมีบางตัวติดช็อตเข้าไปนะครับหรือว่าถ้าเป็นทีม ซี ซี เนี่ยก็อาจจะโดนรูดี้ล้างต่อมาก็ได้นะครับถ้าเกิดรูดี้มัน ซี หก แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่าล่อซื้อไปก่อนนะครับหลักๆเนี่ยก็จะต่อด้วยโค้ช skill ล่างแล้วก็ skill บนอันนี้ก็ปรึกษาพี่แมทมารำอย่างนี้น่าจะโอเคเลยนะครับเพื่อแปะระเบิดก่อนแล้วก็บังคับระเบิดที่ skill บนด้วยแปะสี่เป้าแล้วก็ห้าเป้าระเบิดตึ้มนะครับแล้วก็ลุ้น damage ลุ้นชากันไปนั่นเองส่วนที่เหลือก็ให้มันลำต่อนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องลอกผมก็ได้เพราะว่าฝ้ายเนี่ยมันก็หายากนะครับแล้วก็เอามาช่วย boost damage แล้วก็มีพวกเร่ง turn เกาะแตกมาช่วยเผื่อเจอทีมถึกด้วยเพราะว่าอารีนาเนี่ยมันก็เลือกไม่ได้เนาะเพราะว่าเราจะเจอใครนั่นเองนะครับอ่ะลองดูสิบดาบครับเต็มๆ let's go ลุยกันเลย มาดาบแรกผมตกไปอยู่ <laughs> diamond หนึ่งนะครับแหมผมเปิดก่อนไงทีม speed ตึ้มเข้าให้แล้วก็มีช็อตไปเล็กน้อยนะครับเขาจองมาเป็นน้องรินก่อนนะครับเอ้ยรินปลดสองซะด้วยนี้มีตีสับสนมาแล้วผมบางเจี๊ยบเลยครับเพราะว่าเราเน้นทีม speed กันเองนะครับแล้วก็โค้รำไปตึ้ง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 โอเค แล้วก็ติดระเบิดกันไปนะครับยูชินชามาไม่เป็นไรครับผมล่อซื้อเหมือนเดิมเอสโดนตีไปลินลำมาอีกทีนึงแล้วก็ได้เวลาระเบิดล่างบนตาม combo ตรึมเข้าไปมีอีวานด้วยนี่ติดชาไปแล้วครับเรียบร้อยติดไปสองตัวโอ้โหสามตัวเลยนี่หว่าฮ่าฮ่าลิน skill ล่างมาครับไทโอตายเกิดไปแล้วก็ยิงธรรมดาไปสองเป้าเสร็จปุ๊บโอ้ขอบคุณมากไอรีนช็อตเดี่ยวจนอีวานล้มไปแล้วครับทีนี้ยอนฮีเขาลงอุกกาบาตมาอ่ะเฮือผมสู้คิดหมดเลยแล้วก็มีโคครับ ยืนอยู่ปึ้มไทโอปาดไปได้ล้มไปสองแล้วยอนฮียิงมาตรักตรักตรักเอาโคล่วงไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไทโอเร่ง turn ปิดไปโอ้ยอนฮีแหวนใต้เกิดคุณพระคุณเจ้าช่วยลา <laughs> โอ้โหเปิดมาโดนยอนฮียิงขิดไปแล้วผมตกไปไดมอนด์แพ้อีกแล้วเออเปิดมามันต้องแพ้ตลอดเลยสิทีมผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับลองดูฮะจริงๆผมอยากทำโค้ช สี่หก มากเลยแล้วก็เปิดมาเลยครับด้วยความที่สปีดสี่ร้อยครับชีวิตมีแต่สปีดครับเปิดไปได้วาเนซ่าช็อตไปหนึ่งนะอุ้ยช็อตไปสามเลยนี่หว่ามาถึงเทโอครับเขารำไปครับแล้วก็ skill เขาจอมั่วเรียบร้อยเมลคีล่วงไปแล้วครับแล้วโคแปะระเบิดไปติดอยู่หนึ่ง สอง สามตัวครับตัวละหนึ่งเม็ดสองเม็ดครับแล้วเดลโลนใบมาครับโครำต่อชิวๆห้าเป้าระเบิดตรัมเข้าไปตุ้มนี่ดูดีเมจเนี่ยใช้ได้อยู่นะห้าพันอุ้ยหายหมดเลยปาแทลุกขึ้นมาอันนี้คือตายเกิดเหรอยังไม่ซอมบี้ใช่ไหมปาแทปาดยังได้อยู่ยิงป๊อปแปะเข้าไป <laughs> แล้วคือผมไม่มีแหวนทองไงเออเขามีแหวนเลือดหนึ่งตายเกิดอะไรนี่โดน <laughs> อันนี้ฝ้ายเหมือนล็อกมาเออลบ buff ไปครับ skill ธงปักโอเคให้มันชนะบ้างอันนี้คือกลายเป็นคลิปไต่ขึ้นกระโหลกม่วงปะเนี่ยคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมจบ ห้าพันห้าร้อย นะแต่ว่าเซิร์ฟผมเนี่ยเขา ห้าพันแปดร้อย กันอะกระโหลกแดงอะเออไต่ไม่ไหวว่ะมาครับไอรินเปิดช็อตไปเรียบร้อยนะครับได้มาสองช็อตนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจองรินบนล่างแล้วก็มียอนฮีไว้นะครับอืมโอ้ยยิงจนเมลคีร่วงไปแล้วเมลคีมันก็เก่งกับทีมถึกเนาะหลักๆนะครับแล้วก็โอ้โหโดนยอนฮีหลังโคตรแรงนะครับแต่ว่าทีมผมก็ร่อแร่ครับแล้วโครำระเบิดแล้วระเบิดไปตึมตึมตึมโอเคเก็บได้อีกหนึ่งยอนฮียังไม่หมดไวชิวเลยโคเนี่ยมันจะลำเยอะนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยข้อเสียอยู่ที่ฮิตนั่นแหละเพราะว่าโคเนี่ย skill ล่างสอง skill บนหนึ่งนะครับฮิตมันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ากว่าจะลำสาม skill เสร็จเนี่ยก็ลองลุ้นกันดูว่าลำแล้วผลจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะแต่โอตายเกิดไปครับยังมีก๊อกสองขึ้นมาแล้วเอซิเน่ที่เป็นคนเดียวที่ขยับได้ครับก็ skill บนปิดจ็อบวาเนซ่าไปเออให้มันได้อย่างนี้สิวะโอ้โหชนะกับเขาบ้างอุ้ยกลับมาแล้วตอนทำคลิปทีมสปีดนี่เร็วกว่าทีมถึกเยอะเลยมาเรากลับไปที่กระโหลกม่วงเออเปิดก่อนรัวๆเว้ยสปีดสี่ร้อยอุ้ยช็อตไปแล้วครับยอนฮีเรียบร้อยอันนี้ meta ทีมเวทเนาะก็เอารินเปิดก่อนนะครับเพื่อเปิดสับสนนะครับเนี่ยเราติดไปแล้วเรียบร้อยสับไปสองทีแล้วโค้มันได้ลำแน่ๆครับนี่ลำโค้ไปปุ๊บติดระเบิดนี่ฮะมันจะเป็นเม็ดๆเห็นปะข้างบนหัวนะครับเมลคีมาตัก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  skill บนมาครับแปะไวรัสแล้วก็โดนรินหลังนี่หว่ารินสี่สิบเพิ่งเห็นแล้วโคก็นี่แน่ระเบิดรินร่วงไปแล้วหนึ่งทีครับผมแล้วยอนฮีติดชาติดช็อตนี่ไงเจ๋งเลยตอนนี้ทีมกายภาพผมโอ้ยโดนไวรัสแต่ไม่เป็นไรครับช่างมันไวรัสนี่ทีมสปีดชิวๆนี่สับเข้าไปน้องรินตายเกิดมาโดนเป่าเออ skill ล่างแรงอยู่แต่ก็มีเกิดใหม่เทโอก๊อกสองแล้วสับอุ้ยเพิ่งเห็นพระแม่โรซี่ไม่นะสับเข้าไปตึมโอ้โหแย่แล้วพระแม่ no no ลุก <laughs> ชุบสองโอเค อืม แล้วไวรัสผมโดนลามทั้งทีม อืม ขึ้นมาเจอพระแม่เลย ตอนนี้หลายๆคนจบสองร้อยกันแล้วนะครับ สุ่ม โอ เจ็ด เค รัวๆ ซึ่งผมเนี่ยยังอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ผมยังไม่เล่นเลยครับ เออเฮือเหลือโค้คนเดียว แต่โค้ skill cooldown อันล่างมา ปิดสี่ได้ปะโอ้โห ขึ้นมาโดนพระแม่ชุบ โธ่กลับไปอีกแล้ว อะไรแบบเนี้ย อันนี้คืออะไรรีวิวให้ได้อยู่แบบก็ฮะ เออขอบคุณครับ เย่ช็อต <coughs> ไม่ติดด้วยนะ เออ แจกต้านไง นี่ อันนี้อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้คือ drop คะแนนตัวเองเหรอ นี่แน่โค้ไปครับ อันนี้คือเขาให้เรารีวิวป่ะ นี่ฮะ อันนี้แปะระเบิดเนี่ยเห็นไหมระเบิดเนี่ยอยู่สาม turn นะครับ นี่ไหลไปแล้วครับ โดนย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไป โดนตีครับสาม turn ระเบิด แต่ว่าเราบังคับอันบนระเบิดเนี่ยหกพัน หกพัน สี่พัน อ่า ก็หมื่นหกอยู่นะ เออ ขอบคุณครับ ทีมนี้ขอบคุณที่ <laughs> ทำให้ผมกลับมาที่เดิม เย่เออ ผมว่าผมทำคลิปทีมสปีดดีกว่า เร็วกว่าเยอะเลย เดี๋ยวสิบดาบมาลำใหม่เหมือนผมจะเจอทีมถึกปะเนี่ย นี่ไงช็อตเข้าไปก่อนครับ แล้วเหมือนจะไม่ติดสักตัว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมช็อตนี่แล้วดูดี้ครับ มันก็ต้องยกล้างอยู่แล้ว เพราะว่าเขารูดี้สี่สิบนะ มันจะไม่ติดสถานะต้านขึ้นไหวนะครับ นี่ผมก็ skill แปะระเบิดไปห้อยเต็มหัวเลยครับ แล้วมาดูว่าผม skill บนเข้าไปจะมีคนติดชาหรือเปล่า เพราะว่าดี้สี่สิบเนี่ยเขาเอ้ย ต้องพูดว่าดี้สี่หกเดี๋ยวเออ ตรึมไง ไง ยกโล่ก็ติดชาไงสองตัวแล้วคาม่าหลังหนึ่งครับ ลาก่อนอยู่แล้ว เรียบร้อยเหลือแค่ทีมถึกด้านหน้า เออ มันเร่ง turn อย่างที่พี่พี่แมทบอกจริงด้วยว่ะ เออ มันเร่ง turn ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นโล่รูดี้เนี่ยมันต้องต้านซีซีนะครับ แต่ว่าติดชาไปเรียบร้อย มาถลุงไหมครับ ถลุงไป เรดเด้เออ เขาเผามาเขาสู้ว่ะ อันนี้คือทีมถึกที่ผมเนี่ย เอ่อทำมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ล้มเลิกไปแล้ว <laughs> จริงๆก็ไปได้ ห้าพันสามร้อย นะ แต่ว่าใจผมไม่ชอบคลิปมันนานครับเหนื่อย เออโหงี้ถ้าแปะเมลคีมานี่เพลินเลยนะ อันนี้ผมแทบจะเป็นทีมกายภาพคนเดียวเลยมั้งเนี่ย เออเขาเล่นทีมเวทลินสี่สิบกัน เออ มีผมมาเล่นแบบโค้สี่สิบนี่ไงล่ะ เจอฝ้ายแทงล้มไปหนึ่งครับ เรียบร้อย แล้วก็ลุกบาหอก หมื่นหกไม่เป็นไรหมื่นหนึ่งครับ แต่ไอรีนผมมีตายเกิด ไทโอมีตาย เฮ้ยทำไมบนหัวมีเดสด้วยวะ ใครใส่มาวะเนี่ย นี่ไง แปะไปอีกรอบนึงครับ ระเบิด skill ล่างจากโค้ และลูดี้ยกล้างไปหนึ่งที แต่ว่า debuff มันเยอะไง ระเบิดยังอยู่บนหัวครับ สามเม็ดแล้วฝ้ายก็เปิด skill ล่างครับ เกาะแตกไปอีกสาม แล้วก็แทงเข้าไป เออ ตีไม่เข้าเลยเว้ย เอ้ย ลูดี้ stun ฝ้ายยำเข้าไป โดนไฟไหม้ตายเอง ไทโอเร่ง turn ปลัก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 เอ้ย แรงอยู่ ลาก่อนแบบนี้ จะระเบิดแล้ว โคปิดหน่อย skill บนมาแล้ว โคแน่นอน โคแน่นอน เออ showcase หน่อยดีครับ จะได้ทำสี่สิบต่อเรียบร้อย อุ้ย เจ็ดพันเลยนะเมื่อกี้ โดนระเบิดเข้าไป เย่ เอาเว้ยกลับมา ห้าพัน แล้วตื่นเต้นทำไมวะเนี่ยอย่าบอกนะ win rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันเห็นเดลข้างหน้าหรือเปล่านี่ไงหุ้ยเดลชุดขาวเหรอมีด้วยเหรอ skin เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ skin ใหม่ได้ทำไมชุดเปลี่ยนสีอ่ะเออช็อตมาช็อตกลับไม่โกงแต่ผมมีโค้งไงพี่น้องเออโดนโค้งผมยิงติดหินไปดิวาเนซ่า เฮ้ยอันนี้เล่นทีเดียวกับผมเลยผมเจอแล้ว ทีมเจโค ซี สอง เหมือนกันครับเพราะโหชมพูด้วยแต่ผมเร็วกว่าไงพี่น้อง แล้วผมก็ยาฮูบรึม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  ล้มไปเรียบร้อยครับเดลล้มไปเทโอตายเกิดขึ้นมา แล้วเขาก็ลำมาเหมือนผมเป๊ะๆครับเปิดเหมือนกันเป๊ะบนไอรีนแล้วก็ล่างบนโคแต่ผมยังอยู่ครบ แล้วผมก็รำต่อด้วยฝ้ายแทงเทโอตรึมไม่ใช่ว่ะมัน <laughs> ทำไมฝ้ายไม่แทงเทโอ เออมาดิไอรีนเขา skill ล่างสบายเลยกู แล้วก็ตุ้มเกาะแตกหมู่ไปหนึ่งทีเออเออลำต่อ แล้วเทโอชิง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 มา เร่ง turn นี่เกาะผมขึ้นเต็มข้อล่อเต็มแข้ง เออไฟไหม้ไปโดนไฟไฟไหม้แล้วผมก็แทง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 นี่ไงล่ะล้มไปแล้วเหลือเทโอครับแล้วก็หมดชีวิตฉันให้เธอฮ่าฮ่านายจะเล่นทีม speed ต้องมาวัด speed สี่ร้อยกับฉันไปต่อเฮ้ยผมสาม win streak แล้ววะไม่น่าเชื่ออันนี้ทีมอะไรอะดูไม่ทัน อืมแต่เปิดก่อนได้ปูดแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนลินจะได้เป่าคนเดียวเพราะว่าติด ซี ซี ไปสองนะครับแทโอกับยอนฮีอ่าฮะโดนยิงติดหินอีกแล้ว <laughs> มันว่ะโค้ซีซีเนี่ยเออเดลติดหินนะครับนิ่งไปแล้วสามตัวด้วยกัน เหลือวาเนซ่าหินมากูโดนอีกไหมเนี่ยเออฝ้ายโดนไปเรียบร้อยครับไม่เป็นไรเออเดี๋ยวฝ้ายตายเกิดได้ไงทีมผมข้างหน้ามันตายเกิดได้สามตัวแถมมีเอสโลเลือดอีกโดนโคระเบิดบนล่างไปเรียบร้อยนะครับล้มเดลหายไปหนึ่งแล้วก็ยิงซ้ำนี่น้องรินมีตายเกิดอีกนี่ ลาก่อนแทโอยังไม่รู้ครับแต่ว่ายอนฮีร่วงไปแล้วเรียบร้อย แทโอมาแล้วซับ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 เร่ง turn มาอ้าว ผมล้มไปเหมือนกันแบบนี้ เออโคยิงไปสองแล้วก็เออขอบคุณนะเอสซับวาเนซ่า skill เทโอก็มีแล้วก็เปร่งมาโอ้โหโอ้ยเรียบร้อย เปิดก่อน ปูดของจริงเออเออมาดิเออเฮ้ยเทโอเออเทโอมันรี cooldown เอสฮึบซา skill ล่างไม่มีนี่หว่าแอะลาก่อนโดนเทโอปาดแปลดเรียบร้อยโอ้ยถ้าถึงอีกหน่อยนะเทโอมันล้มนะน่ะโอเอสทำไมไม่ ฮึบไปเลยเออผมเปิดก่อนทุกตาเว้ย speed สี่ร้อยแต่บางทีเปิดก่อนก็แพ้นะเออช็อตไปสามสวยอันนี้เขาโค้มาครับ โค้ล่างแล้วเขาโค้บนต่อส่วนเราเพิ่งเริ่มครับเออเพราะเราลำ skill อื่นก่อนนี่ไงล่ะเดี๋ยวเรียบร้อยครับโดนปาแทสับทิ้งไป เขาบนมาตรัมผมก็หายเหมือนกันครับแล้วก็ติดชาไปแล้วครับเอซึเน่แต่ผมตายเกิดมาสาม <laughs> ตายหมดจริงนะแต่ว่าชีวิตสองลุกมาพรึบพรึบพรึบ ปั๊บปั๊บป้ามไปเฮ้ยแทโอเกาะขาวนานนี้ เออเมื่อไหร่กูจะมีแหวนทองเขาบ้างวะเนี่ยอืมโดนช็อตมาอีกครับแต่ว่าฝ้ายเปิดอืมเกาะแตกหมู่เข้าไปแทโอเกิดใหม่เหมือนกันแล้วฝ้ายสับเข้าไปซ้ำอีกหนึ่ง ไอรีน skill ล่างแทงมาผมเหลือแค่ฝ้าย skill บนและฝ้ายถ้าฉลาดเนี่ยแทงไว้ที่เทโอครับแล้วก็ลงแถวหลังไปถูกต้องก็แย่แล้ ล่วงไปเรียบร้อยครับแล้วเทโอเร่ง turn นี่ไงล่ะกูลาก่อนโอ้เรียบร้อยหมดเกลี้ยง มาสู้เอ้ยติดเผาสู้ปะล่ะเฮ้ยชิบหายแล้วตูมหน้าแหกเลยกู เอาจริงนะคลิปนี้เหมือนเน้นมันอะไม่เน้นใช้งานอะ <laughs> เออ สปีดสี่ร้อยกูนี่เอาไว้เท่ไง เปิดก่อนได้ปูดครับ แช่ยอนฮีไว้เพราะว่ายอนฮีเหมือนเมื่อกี้เขาจะเปิด skill บนมาก่อนทำให้เทโอต้อง skill ล่างก่อนนะครับโอ้ถ้าโค้ชใส่อันนี้นะใส่แบบพวกแหวนวอชิลนะมีไหมเออตายไปสองครับจังหวะนี้ แล้วก็เทโอเร่ง turn มารำผมรัวๆเออฮือเจ็บอยู่เหมือนกันเออฮือซ้ำรัวๆแล้วก็โคครับเนี่ยมันช้าเห็นไหมเออถ้าเป็นเทโอเนี่ยมันปาดหายปาดหายหมดแล้วอุ้ยยอนฮีมีตายเกิดซอมบี้งานหยาบโอ้ยซอมบี้สอง และฮิวจังหวะนี้แหละธงต้องมาแล้วโบกสะบัดฝ้ายไม่ใช่ฝ้ายเฮ้ยสวยเร่ง turn หมู่ เอ้ยเทโอ I love you เออผมก็ลืมคิดไปว่ามันมีหน้าหลังวะเออผมก็มัวแต่ลุ้นฝ้าย เออติดหินไปแล้วลาก่อนครับผมแล้วโดนเฉาะไปหนึ่งทีครับเออมาเดไอ้สับไป ลาก่อนโอ้ยปิดสวยเว้ยเออถ้าแพ้วาเนซ่านี่ฮาเลยนะนี่แหละ สับไปหนึ่งทีแล้วปิดด้วยเอซึเน่นี่ลำทำไมนะไม่เข้าใจอ๋อ skill มัน cooldown หมดแล้วโดนวาเนซ่าเพิ่ม cooldown เมื่อกี้เออด่าสุดท้ายปิดสวยขอบคุณครับเทโอยูฮู ปิ้งจะรู้ <laughs> อันนี้เพื่ออะไรนะเออคืออารีนาเพื่อรักษาตัวเองกลับมาที่ ห้าพันเงี้ยหรอเออนะครับอ่ะโอเคก็ถือว่าเพลินๆนะครับกับทีมโค้ชนั่นเองนะครับซึ่งผมชอบมากนะเอาจริงเดี๋ยวผมว่าจะทำโค้ช ซี หก นะครับเป็นการอวยส่วนตัวเพราะว่าผมชอบเล่นทีมสปีดกายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับ เจ็ด เค หนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีอีกเพียบเลยนะครับมีทรูธอะไรด้วยพวกนี้นะตอนนี้ meta ก็สปีดเวทไปก่อนนะครับผมพยายามจะฉีกขึ้นมาเพราะว่าเรา love ในสปีดกายภาพครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับหวังว่าจะสนุกสนานเพลิดเพลินกันในคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า
เติมเกม Etheria Restart ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richmanshop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็กแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็กเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น